โอเคนะก็ผมจะไม่แสดงแบบให้เห็นหน้าผมนะครับก็ครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับจบทุกท่านแล้วเนี่ยก็เป็นคลิปสุดท้ายครับสุดท้ายจริงๆนะ ผม Patsakorn ขึ้นมาเสียกับ Patsakorn Survival Part 1เอ้ย Part 2
Part หนึ่งถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอยะ
ช่างเหอะ ครับ part 1นะครับอันนี้ก็ถุยเนี่ยก็เป็น part 2ครับ
อยาก
แล้วก็ผมเล่น map ใหม่ด้วยครับก็อยากจะเอาเป็น part 1 re-upload ครับ โอ
ฮะเล่นแบบอะไรวะ
เค เห็นไก่แล้วเห็นไก่แล้วเอ้
ไม่เล่น
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแกไก่เอาเนื้อมาให้ฉันกินเอาเนื้อมาให้ฉันกินเอ้ยเอาเนื้อมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้โอ้ยฉันไม่ให้แกกิน
แล้วหนูอะ
เอาเนื้อมาให้ฉันเอาเนื้อมาให้ฉันเย้ ได้ขนนกแถม
แล้วหนูอะ
สวัสดีพวก ฉันไม่ใช่พวกนายไม่ใช่พวกเหรอ เปลี่ยนคำเดี๋ยวนี้แกถูกฆ่า เดี๋ยวก่อนคุณพี่ ใจเย็น ใจเย็น กูไม่ใจเย็น โอเคได้เนื้อหมูมาอัน นี่คุ้มค่ากับการฆ่าเหรอ เดี๋ยวเราจะหาต้นไม้ก่อนนะท่านผู้ชมสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือหาไม้มา อุ้ยเจอไม้ โอเคใช้มือตัดเนี่ยแหละ ไม่มีเครื่องมืออะไรจะตัดแล้ว นอกจากโอ้โห มาตรงนี้เห็นวัวเห็นวัว วัวจะขอเนื้อได้ไหมไม่ได้อ่ะไม่ให้ไม่ให้หรอไม่ให้หรอตายไปเถอะ ตาย
ไอ้เหี้ยนั่น
แกจงตาย แกจงตาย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  แกจงตาย แกจงตาย เย้ดิ
แม่อยู่ไหนอะ
พี่กำลังจะไปหาด้วยเลย
กูอยู่นี
พี่อยู่ตรงนี้
่
พี่เจอแกพี่เจอแก
แล้วตกน้ำนะ
เจอแก วันนี้เจ้าแกวันนี้พวก วันนี้เจ้าแก อย่าทำอะไรฉันเลยอุ้ยจะทำจะทำจะทำไม่ฉันจะทำฉันจะเอาเนื้อขนแกะของแกแล้วก็เนื้อแกะของแกมา
เอ๊ะหนูกลัวหนูตกเหว
ช่างเถอะ
โคตรเหวอ่ะ
โอ้ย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  เอาเนื้อมาให้ฉันเอาเนื้อมา
อุดอุดไปตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า
เอาเนื้อแล้วก็ขนแกมา เย้เอา ปรากฏว่าเป็นสีเกรย์เฉย อุ้ยจุดสิ้นสุดโลก
เฮ้ยตกน้
สิ้นสุดโลกอ๋อไม่ใช่จุดสิ้นสุดโลก ถ้าสิ้นสุดโลกจะไม่เห็นทะเลต่อ โอเคโอเคโอเค อุ้ยเจอหมูสวัสดีหมูให้เนื้อฉันนะให้เนื้อฉันให้เนื้อฉันอย่าหนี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 
ำทำไมฉันเป็นไอ้บ้าฉันจะหนีอ่ะ
อย่าหนี อย่าหนี เออ อ๋อเดี๋ยวเนื้อมาโอ้โหได้ทั้งสองอัน
ก็หมูมันตัวใหญ่นี่
ตัวเล็กจะไม่ได้สักอันเดียว
ถ้าเกิดตัวเป็นกลางมันก็ได้หนึ่งอัน
โอ้ โอ้ย โอ้ยหล่นแค่นิดเดียวมึงก็นับแล้วเหรอ เฮ้ย โอเค เนี่ยคือระ เฮ้ย มันหาทาง หนีได้เหรอเฮ้ย เอามาทั้ง สองอัน ได้แค่เดียวเฉยเอาไม้ไหมพี่หน่อย พี่ต้องการไหม <laughs> อันนึงอย่างงง โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค เอาไม้ไหมพี่ ตัดอะไรอยู่ข้างบนฟ้า โหพี่ใช้ไม้ตัดก็ได้เนี่ย โอเค ตัดไปนะลูกพ่อ อย่านะ โอเค
ไอ้เหี้ยน่า
โอ้ ได้จังเยอะแน่อู้ผลไม้ฉันชอบผลไม้ อู
มาแต่ตรงนี้หน่อ้ยดิเฮียน่า
ฉันชอบผลไม้ ฉันตัดไม่ได้ อู้ โอเค
บ๊ายบายไปตัดต้นอื่นแล้ว
เอ้ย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  เอ้ยเมื่อกี้
หลุมนายพราง
โอเค ได้มาแล้ว โต๊ะครับเป็นสุขพลัง โอเค เราเตรียมดาบเพื่อการ PVP เฮ้ย นึกว่าเกมค้าง เฮ้ยโอ้โห
ไม่ใช่
เอาอะไรอีกเนี่ย เออคาบปุ่มท่านผู้ชม เอา ขวานขวานขวาน โอเค ขอ pickaxe pickaxe axe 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 pickaxe โอเค pickaxe ได้มาแล้ว อ้าว pickaxe ลา โอเค เอาปุ่มวางไว้ตรงนี้เลยท่านผู้ชมเอากดเล่น อ๋อ command block สบายใจฮู้ เราได้ดาบในการฆ่านะครับ การ PVP นั่นเอง อ้าวหิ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 ว โอเค กินแล้ว จากนั้นเราก็จะลืมไปห้ามใช้ spawn point ไม่ได้ อุ๊ยเจอหมู เจอหมู เจอหมู
ทำไมหนูไม่น่าเอาแต่ฆ่าแกะวะ
เจอหมู เพื่อนต้องการขนแกะ เราต้องหาแกะ
เอาขนแกะมาทำเป็นที่นอน
ใช่แต่นอนเพื่อการข้ามวันข้ามคืน อุ๊ย ทำไมหัวใจลดเร็วจังเอ้ยทำไมหลอดเลือดหลอดอาหารลดเร็วจัง
หนูอาหารหนูยังไม่ได้ลดเลย
อุ้ยดูเหมือนแบบว่า เฮ้ยโหมดนี้ อุ้ยโหมดนี้โหดเกิน
หมดเลยเหรอ
เออมัน
หมดของพี่นานะโหด
หมดอาหารลดอย่างไวโหดเกิน
พี่นาก็เลยต้องฆ่าสัตว์
ก่อสัตว์ตัดชีวิต ย่า หาวัวเจอนี่ หาวัวเจอนี่ดีใจ เอ้ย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 มีวัวตัวหนึ่ง หลุดออกจากฝูง
เจ็บเหยียบเท้าเหยียบเข่าเหยียบขาตัวเอ้ยเหยียบขาตัวเอง
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะหาไปต่อ
เฮ้ย เจอหินอะไรอ่ะหินบ้าหินบอ หินคอหินแตก
อุ้ยเจออะไรก็ไม่รู้อุ้ยเจอมา นั่นคือที่ธุรกันดาร ถ้าเห็นอย่างนี้ไม่ไปแม่งโอ้โหเจอแกะสองตัวเจอแกะสองตัวจะต้องการแกะตัวเดียวแต่กลับเจอสองตัว
หนูเอาครับที่นอนให้หนูด้วย
โอ้ อ้าวได้ยัง โอเคได้แล้ว อุ้ยเราห่างมาจากบ้านไกลมากท่านผู้ชม โอ้หิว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 อีกรอบหิวอีกรอบ โอเคไปกันต่อกลับบ้านวู้โอ้ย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  เจ็บนะเฟย เก้เก้เก้
น่ามีบ้านด้วยเหรอทำไมหนูไม่มี
เก้ อ้าวก็แค่ครับตกครับไว้ที่ตรงที่ อ่ะนั้นก็ขอจบสำหรับคลิปนี้ครับมันเตือนข้อมูลเกือบเต็มนี่ผมต้องรีบครับไม่นั้นจะคลิปจะไม่ได้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวแกะอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับหิวหิวสองรอบเลือดหิวสองรอบเลือด เย้ โอเคมาดูกัน อู้ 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 อะไรวะ อู้อู้อู้อาเบอาเบอาเบ นั่นไงเจอโต๊ะคราฟแล้ว เราจะวิ่งไปจนกว่าหลอดอาหารจะหมดครับ ถึงจะจบคลิป น้องพลอยถ้าพี่จะจบคลิปออกจากแมปพี่อย่างด่วนเลยนะ
แป๊บหนึ่ง
เพราะว่าเซิร์ฟพี่จะปิดทันที โอเค แล้วเราก็จะ ย่อ กดไม่ได้ โอเค โอเคอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นบล็อกอ่ะโอ้ ทำได้ด้วยอ้าว เอ้ย
น้องหนูจะสร้างบ้าน
อุ้ยไม่ให้ ไม่ให้
แบบต่อไปจะเจอบ้านนะคะ
ไม่ให้
เพราะว่าหนูจะสร้างบ้าน ไอ้เฮียน่ามึงอยู่ไหน
อ้าว
กูหามึงไม่เจอ มาจ๋ามา ช่วยรับฉันหน่อย ฉันอยากขี่เจ้า
โอเคครับก็ขอจดเลยครับ แล้วน้องพลอยออกจาก
หนูจะไปหาพี่นอน
โอเคได้เตียงนอนมาแล้ว <laughs> หนูอยากนอนเอากดปุ่ม command block โอเค โอ้ย นอนอย่างสงบ เสร็จยัง เร็วหน่อยนะพลอย ต้องการ เหลือ20 นาทีเองเนี่ยที่พี่จะเล่นน่ะ
นั่นก็บ๊ายบาย
ออกจากแบบเลย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ออกสิ
เอาแล้วนี่
ไหนออก
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ.